กราบสำบายดีพี่น้องป้องไปสู่คู่สู่คนนะกับพบกับข้าพเจ้าเช่นเคยนะพี่น้องแซม Channel นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็สิมาตามติดชีวิตคนจนกับอ้ายเตียงทอง Channel เช่นเคยนะพี่น้องเป็นคลิปที่ 3 นะพี่น้องโอเคเนาะ จะซาเสียเวลาไปรับไปชมกันเลยนะพี่น้องเนาะไป
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
กราบสำบายดีสบายดี
ช่องบ่าวเตียงทอง Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านดงมักเงียวน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็คือบ่าวเตียงมาเห็น เฮือนหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยกระต๊อบน้อยๆเนาะ บ่าวเตียงก็ลงมาถามเบิ่งว่า มันเป็นเฮือนไผจังไดพี่น้องมันอยู่กลางป่ากลางดงไปเลยพี่น้องเนาะ บัดนี้ปรากฏว่ามีเฮือน เป็นเฮือนป้าคนหนึ่งหรือว่าชื่อยายก็ได้พี่น้องเราก็เฒ่าหลายเติบเลยเนาะ เราบอกว่าเฮือนลาวพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่เตียงก็ลงมาถามเพิ่นก็บอกว่า เฮือนลาวอีดีแล้วนอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าบ่เตียงว่าสำหรับคอกไก่พี่น้องเอ้ย ถ้า รายละเอียดมันสิเป็นจังใดก็บ่เตียงยังบ่ได้ถามเนาะพี่น้องเนาะความเป็นไปเป็นมาแล้วคนบ้านใดอยู่ไสจึงมาได้อยู่นี่นี่บ่เตียงยังทันได้ถามเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปถามพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเรื่องราวมันเป็นจังใดเอาแบบละเอียดละเอียดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปถามนำกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยู่นี่แหละสบายดียาย สบายดีสบายดีโดย เดี๋ยวเด้อขอโทษเด้อขออนุญาตหนีบไมค์แน่ อันจะซื้อหยังเนาะ
ชื่อแม่นั่นก็ ชื่อเพิง
ซื้อเพิง
เออ
อ๋อแม่ตู้เพิง
แม่ แม่ตู้เพิง
แม่ตู้เพิง
อายุจักปีแหละ
อายุนั่น67 ปี
โอ
อายุหก
้ 67 ปี
แม่นละ
อายุ 67
เจ้าเป็นคนบ้านดงมะเงี้ยวนี่บ่
อันบ้านเกิดเมืองนอนนั่นอยู่หนองแคนวัดธรรมพี่น้อยเพิ่นละหาเรื่องว่าแม่น่ะเป็นปอบ
อ๋อ
หาแม่น่ะบ่ได้เฮียนหยังหาเว้าก็บ่ลูกเว้าแม่เป็นปอบมา ครับ
ลูกเจ้าของว่าไม่เป็นพ่อ
ลูกเจ้าของลูกไผกับลูกชายเว้าล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ลูกชายไปกล่าวหาแม่ตัวเองว่าแม่ตัวเองเป็นปอบพี่น้อง เฮ้ยเรื่องเล่าน่าสนใจพี่น้องน่าสนใจแฮงไปรับไปชมกันต่อ
เลยละ ยันเพิ่นคาละหนีมา
นี่มาอยู่พี่ป่ะนี่
ละ มาอยู่พี่แล้วมาขอชนอยู่น้ำเพิ่น ขอซื้อดินเพิ่น ขอดินลุงแก้วนี้
โอ้เดี๋ยวมาปลุกอยู่นี่ป่ะนี่
มาปลุกอยู่นี้
อ้อมคมเข้มนี่ อ๋อ อันนี้ก็เป็นอันหม่องเจ้าอยู่นี่ อันนี้เป็นดินของเจ้าเองบ่นี่นะ
ดินกะแม่นขอเพิ่นนั่นแหละหาเงินกะยังบ่ได้ให้เพิ่นยังบ่พอ
อ๋อคือชื่อแบบว่าให้เพิ่น
ยังบ่พอว่าสิซื้อเงินยังบ่พอหาให้เพิ่นนั่น20,000เพิ่นน่ะจะได้40,000ดินตอนนี้นะ
เพิ่นจะขายอันนี้ได้
อ้าว
หอมๆนี่
อ้าว โอ้เพิ่นขายอยู่พุ่นตั้งแต่ละ50,000อันนี้นะยัง40,000เพิ่นปันให้
อันนี้ของอันของไผใส่กระตุกมันนี่
ขอตุปนานลูกชายนอนหัน
ลูกชายเจ้าบ่นี่
ลูกชายล้า
ลูกชายก็มานำกัน
มานำกัน
โอ้
ชายยังน้อย ก็แม่น
โดย บัดอันเจ้ามาอยู่นี่จักปีเลยเพิ่นจากเพิ่น
มาอยู่นี่นั่น6
เว้าหา
ปีนี้ล่ะ
มันเป็นได้จังว่าอันเพิ่นจังว่าหาว่าเจ้าเป็นปงเป็นปอบเพิ่นมันมีอาการแบบใด
บ่ฮู้ เพิ่นชังแล้วว่าลูกมันและชังบ่แม่นไทบ้านไทเมืองเว้าลูกไผกับลูกชายเว้า ว่าแม่น่ะเป็นปอบ
อ๋อ
แล้วบัดนี้บัดเขาฆ่าคนก็หลายคนแล้วอันเขาว่าเป็นปอบพะนะ มันผีปอบเข้าคน แล้ว เขาเราไปฆ่าตายแล้วเราไปเข้าผู้ใหม่นะ แล้วบ่แม่นมันเป็นปอบปะกูเป็นช่างมันแล้วกูฆ่ามันซื่อว่า
อืม
แม่ได้ยันเขาฆ่า มาผีบ่ตายบ่ตายก็ใครได้ตายเจ็บตายโช
อืม
แม่น่ะบ่ได้เห็นหยังว่าหยังก็บ่ได้มีทุกข์ยากปากหมอง
ย่านเขาฆ่าแล้วแม่ก็หนีมาอยู่พี่
ยันเขาฆ่าแล้วปบหนี
โดย อ้าวเนาะพี่น้อง
เอ้ยน้องกับบ่มีผู้ใดมาเบิ่งมาในคอย
มาก็มาอยู่นี่บ่หม่องอยู่หม่องนอนเจ้านี่บ่
แม่นแหละ
โอ้
บ่ได้โต๊ะได้ต้มบ่เสื้อก็เบิ่งโลดเนี่ย
นี่หม่องอยู่หม่องนอนเจ้า
อ้าว
โอ้ นอนอยู่นี่เลย
นอนอยู่นี่เลย
ไผปลุกให้กระต๊อบเจ้านี่
ฮะ
ไผปลุกให้ซ่อมเจ้า
ลูกปุ๊ก
อ๋อจะมาอยู่กับไผอยู่นี่
อยู่กับลูก
ลูกชาย
อืม
อ๋อ
ลูก
ลูกมาอยู่นำบ่เดี๋ยวนี้กะ
ลูกน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานพอได้เงินซื้อข้าวกิน ไป
บัดอันจะมีลูกจักคนเนาะ
แต่คนเดียวเลยแหละสาวน้อยคนเดียวหั่นล่ะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงาน
เอาบัดผู้ที่ไล่เจ้ามาได้ซะ
อันผู้นั้นกับมันบ่เป็นลูกเลยเด้ ตัดชาติบ่เป็นลูกแล้ว
เอา
เพิ่นไล่พ่อแม่
อ๋อบ่อันนั้นก็ว่าได้ก็
ถึงขั้นเลาบ่ตัดถึงขั้นเลาตัดลูกตัดแม่กับผู้ ว่าเลาเป็นปอบเลยพี่น้อง ลูกชายผู้หนึ่งอะว่าแม่น่ะตัวเองน่ะเป็นปอบ และไล่แม่ตัวเองหนีจากเรือนพี่น้อง โอ้ชีวิตเลา น่าสนใจและก็สงสารแฮงพี่น้อง ไปเฮาไปรับไปชมกันต่อว่ามันสิ จั่งใด ไป
เออ
ลูกเจ้าอยู่
ลูกอยู่หาเพิ่นไล่นี่แหละแม่ก็เลยตัดชาติว่าบ่แม่นลูก
อ๋อ
เขาก็บ่ได้มาไกลมาคอยแม่บ่ได้สนใจ คือบ่แม่นพ่อแม่นแม่
อ๋อคิดถือว่าบ่แม่นลูกแล้วคนนั้นน่ะ
บ่แม่นลูกตัดพิเศษว่าบ่แม่นลูกคันแม่นว่า มีของมีวิชานี่เฮ็ดแม่สิมาฆ่ามันตาย
โอ
ลูก้ไปกับลูกชายผู้นั้นแม่เครียดแฮงแม่เหลือใจลงมาแม่ให้มายาวๆ มาบ่มีเฮือนนอน
ไล่แม่เจ้าของนี่ออกจากบ้านเนาะ
แม่ก็จนให้มาแล้วก็บ่มีหยังทุกข์ยาก
โดยไปพอตู้เด้อขอโทษเด้อไปไส
พอตู้หัน ไปอัน นั้น ไปรับจ้างเขา
มันอยู่นำกันสองคนบ่เดี๋ยวนี้
มาอยู่นำกันโผแดลูกแดสามผู้ลูกนะว่าโลมแดก็เดี๋ยวบ่โต๊ะบ่ต้ม ให้เป็นตีนลูกก็ได้แม่นะบ่โต๊ะแม่ทุกข์ก็เลย
คือทุกข์ยากอีหลีให้หน้าบ่กล้าบ่มี
ทุกข์ยากก็นี้นำกันนะขอน้ำเพิ่นนี่กิน
อ๋อ
บ่ได้มีน้ำสร้างน้ำเอ้ยนะ ก็ไปขอเอาน้ำเพิ่นนั่นแหละ
ฟืนไฟบ่มี โอ้ โดยหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ไสอันนี้บ่นี่
อันนี้เห็นเนาะ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พูนเนอะ เต่าพวกเข้มแองน้ำเข้มกอไม้ไผ่ฮะ
หม้องจุไฟ อันนี้บ่หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ฝนตกแล้วก็
โอ้
ป๊บนี้
นี่เนาะเตาฟืนเตาไฟหม้อนึ่งข้าวนึ่งน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ย อยู่ริมป่านี่เนาะ
แม่น่ะว่าโอ้ยเหลือใจ
มัน เป็นอิหยังซะอันนี้เป็นเฮือนหยังมันหยังอัน
ฮะ
เป็นเฮือนหยังอันวะน่ะเป็น
โอ้นั่น
บ่
ภาษาชีเขาห้องพักเขา
อ๋อหม้องพักเพิ่น
ห้องพักเพิ่นก็โตห้องเฮนลิก็ประทางเข้ามาพอแล้ว
ห้องพักห้องการบ่นั่นน่ะ
แม่นแล้วรวย
โดย
ท่านว่าแล้วแม่เหลือใจน้ำตาลงพุบๆแม่เครียดแห้ง มาแล้วก็ทุกข์บ่มีไผมาเบิ่งบ่มีไผมาแยง
โอ้เนาะพี่น้อง
เป็นลูกกำพร้าหน้ากำพร้อยพ่อแม่บ่มี
ลูกเจ้าของผัดไล่แม่หนีซ้ำเนาะ สร้างเป็นแท้แม่ตู้บ่ แบบนี้ก็มีนี่เนาะ ความจริงบ่นี่น่ะบ่เจ้าบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มความจริงเด้อบ่นี่
เห็นแต่แม่นี่แหละ ความจริงโลดรวยไม่ได้โต๊ะได้ต้ม
โดย
แม่จนเหลือใจ
คือว่าไล่แม่หนีลงคอเนาะเพิ่นเครียดเพิ่นชังหยังเจ้านี่นะ
ไล่แม่หนี บ่ฮู้แม่ก็เลยพายน้ำตาให้มาก
โดย โอ้เพิ่นไล่หนีแบบบ่มีเยื่อใยเลยบ่คิดว่าแม่เด้อนะนี่เนาะ
บ่ได้คิดว่าพ่อว่าแม่บ่แม่นแม่มันว่ามันออกมาตะโกนใหม่มันบ่ได้ออกแต่ท้องคอย
เพิ่นเว้าหั่น
ออกมาตะโกนใหม่
ลูกบอกว่าบ่ได้เกิดจากลาวพี่น้อง ว่าเกิดมาจากขอนไม้โกนไม้ว่าซั่น แม่มันลบบัวลบคุณแม่มันได้จั่งใดวะ สุดยอดเลยเอาหยังเฮ็ดใจน้อ
ลูกเว้านั่นเพิ่นออกมาตะโกนไม่บ่ได้ออกมาจากในท้องเจ้า
เออ บ่ได้ออกแต่ท้องออกมาตะโกนใหม่
คือโหดเหี้ยมแท้
แม่เราเอาว่ากันกกไม้กกได้มึงออกมาแล้วตอนนั้นแม่แม่มึง กูน่ะบ่ได้เป็นแม่มึงมึงบ่ได้เป็นลูกกูตัดกันแต่มื้อนี้ต่อไปขอยว่า ข้อยก็เหลือใจให้ลงมา
โดยบ่ให้หน้าตะกร้าอยู่พุ่นได้ซะ
ให้หน้าตะกาผลกับ
เพิ่นบ่เอา
เพิ่นน่าเอามาแล้วก็ดีหน้ากับบ่หลายนะน้อยนึงหน้ากับหน้ารัดบัดไหนเด้ขึ้นไปอยู่พุ่นบัดนานหน้าโครงการนะ
รัฐบาลซ้ำปันให้นานะก็ได้
ขึ้นไปพุ่น
นาน้อยบ่หลายก็เพิ่นเอาซ้ำไล่แม่นี้
หน้าน้อยบ่หลายก็เพิ่นเอาซ้ำบ่ได้แม่นะ น้องก็บ่ได้
บัดมาอยู่พี่ก็เฮ็ดหยังซะอันข้าวน้ำเอามาใช้กินใช่แม่นี่
นั่นนี่แหล้วลูกไปรับจ้างได้เงินมาได้ซื้อเขา
อ๋อ
แม่ก็รับจ้างเลี้ยงงัว พวกลูกก็ไปรับจ้างว่าเพิ่งไปโรงงาน ไปเฮ็ดเวียก ยันท่าเขา15 มื้อก็เพิ่นได้ให้วานนี้ก็ได้500,000หากก็ซื้อเขา
โดยเจ้าก็ไปรับจ้างเลี้ยงงัว
แม่นแล้วลูกเอ้ยรับจ้าง
บัดพอตู้ได้ซะเพิ่นไปรับจ้างเฮ็ดหยัง
ประตูเรากลับไปรับจ้าง เกี่ยวเขา
อ๋อ
บ่มีดอกเขาไปเจ้าไปเกี่ยวเขาเขาว่าเขาจะปั่นข้าวไว้ ไปเกี่ยวน้ำเขา
อ๋อ
แต่เขาจะห่อลาเอาได้แล้วคงเดวหน้าหมูเว้ย
โดย อ๋อไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วพอได้ข้าวมากิน
แม่นแหละพอได้เขามากินเลยลูกเอ้ย
แต่ของตัวเองหั้นบ่มีหยังเลยเนาะ
มันบ่มี มาอยู่นี่ก็บ่ได้ให้มีนะเท่าฝ่ามือนี่ก็ยังบ่เฮ็ดนะ
โดย มาอยู่ครั้งแรกเนี่ยมันบ่เป็นป่าเพิ่นว่าแม่ตู้เจ้าทางเอาบ่นี่
มันบ่แล้วอันป่าแล้วนะอันนี้ฮะนบอนอยู่นี่ทางเอา
อ๋อ
ป่าไม้บางละหลายนึงแล้ว
โดย นี่เนาะพี่น้องลูกชายเจ้าน่ะมาอยู่นี้ อ๋อมาอยู่กระท่อมตัวนี้
กระท่อมเท่านั้นลูกชายหัน้
โอ โดย เนาะพี่น้อง
ไปเวียก4 โมงแรงมันก็มา
มันไปมันเป็นแบบนี้พี่น้องกระรอบกระแดบอยู่คำป่า โถ่เนาะ เพิ่นก็อยู่นี่ลูกชายหล่านะก็สิเว้าง่ายเนาะ
เออลูกชายลา แม่ไปใช้ไปน้ำหน้านี่นะแม่ให้น้ำแม่โหหัวน้ำ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเบิ่งทางในนี่เด้อมันเป็นจังได
เออถ่ายแล้วก็ไข่บด
ไข่บ่ได้แล้วเนี่ยพี่น้อง
ไปให้ไข่บ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ถ่ายตรงนี้ก็ได้แหละถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งซิแล้ว โอ้เนาะพี่น้อง เราก็สร้างว่า
ทางว่าแล้วมันจะว่าคอยกับบ่เคยแล้วยินจากเธอก็ไม่เห็นแต่ลูกตัวเองแล้วจังเลยใจจังให้ฮะ
เนาะ อันนี้เอามาใช้อันนั้นอันยายนี่ไปเอามาใช้หญ้านี่
หญ้า
แม่นมามุงนี่
โอ้มันบ่อึดแล้วหญ้าก็ได้ไปเกี่ยว มาแต่ชุดน้อยพวก
ไปเกี่ยวเองอันนี้กะ
เกี่ยวเอา
มันเหียดบ่แหละมันดอกบ่เลยเนาะนี่น่ะฮักบ่เลยนี่
แต่ปีกายนี่ปีชื่นพวก
หมอดกินบ่เลย
ว่าที่ไทยแหละปีนี้นะ
ระวังมันหักทับหัวนะยายเอ้ยนี่เนาะ
พวกขึ้น แล้วจะเมื่อได้นะมันจะทับอย่ามันบ่ทับแล้ววะเฮ้ย
อยู่ไปนี่แหละเนาะ
อยู่ไปเนี่ยละจำได้
โดยโดยโดย น้ำใน
บ่มี
บ่มี อ๋อ
ขอน้ำพ่นนะ
โดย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  เนาะพี่น้องแบบนี้ก็มีเนาะลูกเจ้าของ
มี บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ไล่แม่เห็นแต่ในหนังเนาะเฮาก็ได้
จังหวะบ่เคยเห็นจักเทื่อนะมาเห็นบาดนี้
มันเห็น หากก็มาเห็นยายนี่แหละตัวจริงก็ได้ลูกเจ้าของไล่แม่นี่
แต่เกิดเป็นคนมา แต่
ก็
บิดนั่นลูกไผ่เว้า
อ่า
ย่าเป็นปอบนะ
อ่า
แม่ย่านั่น เลี้ยงหลาน
เออ
ลูกชาวนั่นผัวป้า
เจ้า
ขอดลูกแม่มานี่แหละมื้ออื่นมาแล้วโผไปป้าลูกมาป้าเมียตายค่ะนะ แม่ละเลี้ยงเอาหลานแล้วมึงจะไปเมืองไทยก็ไปใช่ลูกเอ้ยกูสิเลี้ยงพอได้ หาเงินมาพอได้ซื้อข้าวกินว่ะ ไปเมืองไทยแล้วว่าเป็นโปบย้อนเลี้ยงหลานยกว่าได้ลูกก็สั่งลูกได้หลานก็สั่งหลานไปจะเลี้ยงได้หลานเลี้ยงหลานเป็นโป๊บ
อืม
ว่านั่นนี่แล้วแม่ก็ดิในช่วงปีชามาลูกชายเว้าบาดนี้ชายเว้าบาดนี้พ่ออยู่บ่ได้นอนมือกายนะพระนะเมยกายแล้วก็ให้เราก็ได้เห็นเสามากครับ แล่นมาหาน้องเคย ตาเริ่มมันเด้ เดิมศิริพลแล้วเป็นประเทศแล้วเดี๋ยวนี้น้องเคยนี่
โด
เอา
ย อ๋อ เจ้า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  บัดนี้ก็ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านดงมะแงวพี่
มาอยู่พีแล้วของบ้านอันนี้บ้านพี่ปอบเด้
<laughs> บ้านพี่ปอ
<laughs> บ้านพี่ปอบบ้านนี้ไฟมากก็เอาไฟมากก็เอา
อืม บ้านคนใจดีก็ว่าซั่นก็ได้เนาะ เพิ่นบ่ได้เลือกเด้เพิ่น
บ่ได้เลือกคน
เลือกคนแบบว่าเพิ่น บ่ได้ว่ากันคุยว่าเป็นคนแล้วก็เพิ่นรับอยู่เบิดเนาะ
เพิ่นรับโลดมาแล้วเพิ่นพารับ
ถือว่าเพิ่นดีในบ้านนี่พี่น้อง
เป็นอะไรก็ว่าเพิ่นเอาหมดนะ
โดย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  แต่ยายก็บ่ได้รู้สึกรู้สาหยังเนาะบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนหยัง
คงบ่ได้เฮียนหยัง
บ่ได้มีหยังเนาะ อ๋อ
เฮียนหยังก็บ่ได้เฮียนมนต์หยังก็บ่ได้มีชักแต่ไอ้ตุ๊บคันไอ้ตุ๊บมันก็เป็นปอบย้อนชักไอ้ตุ๊บแม่ยอม
อีตุ๊บคือหยัง
เอ้าเขาชักไอ้ตุ๊บมันได้ชักตุ๊บตุ๊บตุ๊บน่ะน้ำยาหันเด้ ชักแล้วก็เลือดออกแล้วเจ็บแม่เป็นเจ็บมานี่ก็เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้
ไปซักอยู่ไสอะนะแม่
ชักอยู่ บ้านปีกลี่สี่เข็มมาซักอยู่หน้าแดง ซักในบ้านนี้โอ้ยความเจ็บจากไอ้ตุ๊บนะ มหาพิมพ์บ้านหน้าแดงจนยอมไม่ออก
เดี๋ยวนี้บ่มีบ่บ่มีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เนาะ
จากไอ้ตุ๊บมา
แม่น
มีก็เอาแล้วก็จะชัก
มันเป็นได้เพิ่นเอาซักได้เฮาคือบ่เคยเห็น
เอาน้ำมันเยืองน้ำมันพี่ช่างและน้ำมัน หมูลืมหมูลืมหมูพี่ช่างละเขาว่าถ้าอะไรแล้วก็มันแหลบไหมอัน เขาเยืองชักตุบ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 
อ๋อ ชักเข้านี่
พักเข้านี่แหละแทง
ชักเฮ็ดหยังอะน่ะ
ชักเขามันดีเจ็บมาแล้วมัน
อ๋อเจ็บหม้องใดแต่ชักหม้องหั้นเลย
ปวด แม่นแหละเจ็บบันไดและชักบนนั้นแม่ไปเจ็บพวกเข้า
เนาะ อ๋อวิธีรักษาคือแต่รุ่นตะกี้บ่
บ่ชักแล้วก็เช่าได้เจ็บ
โอ้
แม่ก็จะไปชักอยู่หาบ่มีเงินเดี๋ยวนี้นะ
เอาแพงบ่ค่าชักอันนั้นก็ได้
โอ้ยอิงตามเรียกให้จำใจก็ได้ เพิ่นบ่ได้เว้าได้ว่าดอก
เป็นแพทย์เป็นหมอบ่ชักก็ได้
บ่เป็นผู้ชักเป็นแต่ชื่อ
อืม
เขามีน้ำมันสั่งผสมพ่อหมดแล้วก็
อันที่เพิ่นชักเฮาน่ะเพิ่นเอาหยังซัก
เข็มแล้วว่า
เข็มฉีดยานี่เข็มชักยานี่
บ่แล้วจักเข้มไปสั่งเขาใส่ไม้
อื
ก็
ม
มันเป็นหูแทงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมันก็สอดใส่เฮาเข็ม
ชักเข้าฮอดเลือดมาเฮ็ดเลือดก็ออก
โอ้ยจะเลือดออก
เลือดก็ <laughs>
จากหัวเข่านี่ก็เลือด
เออ
ดำอยู่แล้วล่ะเพิ่นก็เอาน้ำมันเพิ่นน่ะละทา
อ๋อ
พอเราว่าบ่แม่นใจอันกระจายบ่เขาว่าคันใจกระจายดิบก็เป็นป๊อบว่าบ่
อา เออ
ไผก็ว่าชักมาหลายคนบ่เป็นน่ะคันชักก็ เป็นย้อนชักตัวนี้น่ะเอ้ยน้อมได้ชักก็ดีคันเฮ็นน่ะบ่ได้เฮ็นเนี่ย
อ๋อ
แต่หนังสือก็ยังบ่เป็นสิไปเฮ็นมนต์เฮ็นกดน่ะได้เป็น
แม่นๆๆๆอันนี้ที่เฮาอันที่แม่ตู้จะซักนี่ก็แม่น
เขาว่า
ซักอยากรักษาพยาธิเนาะอยากให้ดีให้เซา
ชักให้เจ็บมันเจ็บแล้วมันเช่า
อืมครั้งแรกยายเป็นหยังนะที่ว่าไปซัก
สาพยาธิ เจ็บภูเขา
เจ็บหัวเข่าอยู่นี่
เจ็บภูเขาเจ็บก้านคอ
ตอนอายุจักปีตอนนั้นน่ะไปซัก
แต่อายุอัน40
40 ปี อ๋อ
มาจน60 67แหละ
โดย
แม่คนน้อยจะชื่อได้ว่าคือว่าบ่ได้เท่า
67สิเข้า70เลยเนาะพี่น้อง
หมอแล้ว
แต่ก็พอไปหั้นไปนี่ย้ายไปไสแน่ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้
ไปน้ำมันนี้ละ บ่ได้ไปใช่ไหมกันว่าไปใช่ก็บ่ได้ไปไปบุญใช่ก็บ่ได้ไปอยู่น้ำเมือนน้ำชานนี่ละ
ไปเลี้ยงงัวรับจ้างน่ะเพิ่นให้เท่าใดคือว่ายายว่าไปเลี้ยงงัวรับจ้าง
เพิ่นให้700,000
เดือนหนึ่งหั้นบ่
2-3 เดือนพอแล้ว
2-3 เดือนพู้อ๋อโตะ ได้เดือนละแสนสองแสนหนึ่งซะเนาะ
เอาไปได้มาซื้อเขา
โดย
ผัดแพงชอบหนึ่ง300,000
ข้าวสอบ300,000
300,000เลยซื้อมา
เลี้ยงงัวเบิดเดือนก็ยังบ่ได้ฮอดข้าวสอบหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อ
สิว่าในใด เลี้ยงย้อนบ่มี
เลี้ยงไปเนาะเฮ็ดได้
เลี้ยงไปย้อนบ่มีย้อนทุกข์ คันแม่นมีเนี่ยโอ้ยฮอดบ่เลี้ยง
โดย โอ้ แล้วก็อยู่กันนี่แหละสองคนกับประตูพี่น้องเอ้ย ฝนตกพาเอาง่ายได้นี่เนาะเปียกบ่
พอชุ่มไปแล้ว
โอ้ยมันก็บัดเวลาลมเข้าลมหยังก็ ลำบากแน่เนาะยายเนาะ
โย บากก็ใช้ได้บ่
มานี่กระปุกนี่เลยบ่อันที่จะมา 5-6 ปี
แม่นแล้วมาในกระปุกมีแล้วปุกกระท่อมนี่ก็จะมาดอกมาเลย
อยู่นี่รถ 5-6 ปีเนี่ยกระปุกอยู่นี่แน่นอนนี่แน่เนาะ
นอนอยู่นี่แล้วยาก็จนดอกทำมาได้ค่ะไปจะถ่ายปีนี้แล้ว
โดย พี่น้องเอ้ย
เห็นชาวแต่ในบ้านได้เขาว่า
วันนี้ก็ยายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังยาย
ป่าใช่ชื่อป่ามากขึ้นนี้
โดยลูกชายอันเจ้านั่นใหญ่แล้วบ่อายุจักปีเนาะ
อายุ21 ปี
21 ปีแล้วเพิ่นทันได้มีลูกมีเมียบ่
บ่
อ๋อ
เอาย้อนบ่มีไผมัก
เฮาทุกข์เฮายากนี่แหละเนาะ
เฮาทุกข์ ย้อนเฮาทุกข์เฮายากพอไปเล่นใช้ค่ำมาก็นอนอยู่ตื่นมาก็ไปงานค่ำมาก็นอนอยู่
บ่ไปไสเลย
บุญก็ยังบ่ลง
โดย
คาร์พื้นนั้นแนวอุ่นแห้งไก่เราบ่กินยาบ่ชุบ
เพิ่นก็เป็นคนฮู้ผู้ดีจับเจือคนนี้เนาะ
เป็นคนหูจบเจอได้ คันว่าพื้นนั้นย่านสิกินนั้นคือเขานั่นไปเห็นเขากินนี่ เจ้าบ่เห็นน้ำมันเหมือนนั้น มันไปบ้านใหม่แล้วมันบ่รอ
ผิดกันกับลูกผู้ชายกกเนาะ
กลาง กกก็ดีก็ดี
คนกลางบ่นะ คนกลางบ่ที่ไล่เจ้านี่
คนกลางไล่นี่ฮะ
เจ้ามีจักคนทั้งเบิดรวมน่ะลูกทั้งเบิด
โลมมดนะกาบเขาชูเมียเนาะ สามทั้งตัวนี้แหละ
สามคนลูกชายเบิด
แม่แหละ ลูกชายมด
อ๋อแต่ผู้ใหญ่น่ะอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่แล้วก็ชูเมียอยู่หนองแคนวัดธรรมพี่น้อย โอ้ยมันได้ผึกไผ่ได้เคยมีมาแล้ว
แต่เพิ่นก็ดีผู้ใหญ่น่ะ
ดีอยู่
แต่
แม่บ่มีเขาก็
เพิ่น ก็มาเบิ่งมาแยงอยู่บ่
มาอยู่เขาก็เอามาชงให้แม่อยู่มาวังหนึ่งก็เอามาให้ชีชอบ กับเปลือกมาแล้ว
โดย
เบิ่งอยู่ เพิ่น
แต่ว่าลูกชายผู้กลางผู้ไล่นี่แม่นแล้วเลย
บ่แล้วฮอดบ่เห็นฮอดหน้าบ่ได้ยินฮอดชื่อ
โอ้
คันแม่นบ่ได้อันตรานี้เลงนั่นตายแม่ก็พอฮะ ตายแล้วสิไปหาเงินไล่ได้เท่าแล้ว
แม่นเพราะได้ลูกชายหลานนี่แล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ
อ๋อบ่ได้ลูกชายลาดึงหาเงินพอได้ชื่อเขากินจังหวะจังหวะพ่อตายนั่น ฉันนั่นตาย
โดย
ทุกกรี
จากบ้าน จากเมืองมาซ้ำเฒ่าเนาะยายเนาะ
แม่นแหละ
สิเว้าแล้วก็ได้โอ้
ขาดทุกข์ขาดยากจังหวะนะขาดผักบ้านผักเมือง
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้จากบ้านมาแบบนี้เนาะ
บ่แล้ว
อยู่พุ่นกับเฮือนซ่านก็มีจุดเจือบ่
เพื่อนชานน่ะกะ มี บ่ได้อยู่คือบ้านคือเมืองอยู่
พอได้อยู่พุ่นเนาะ
บ่ได้อยู่
บัดลูกชายสิไล่เจ้าหนีมานี่ก็
ลูกชายเฮ็ดนี่แล้วล่ะกะ
เพิ่นแล้วเอาบ่
บ่แล้วแม่แล้วมาจังกะสีนี่แล้ว
ม้างมาเลยจากเฮือนพุ่นน่ะ
มางเอาไหมมันก็มางมา
อ๋อนี่ได้ม้างเอามาสังกะสีเก่ามาปลุกกระท่อมนี่ให้ลูกชายอยู่นี้
มางละปะ เออ
โอ้เจ้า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  เอาแสดงว่าเฮือนอยู่พุ่นกำลังบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะม้างมาก็ยัง่น้อยๆนึงมาปลุกกันน้อยๆนึง
บ ที่ชามันตุกข้องัวเขานะ
โดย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  ปัจจัยเนี่ยอยู่ตัวนี้กระท่อมน้อยนี่พี่น้องโอ้
ลูกชายอยู่กระท่อมตัวนั้น
โดยโดย อ้าวสัตว์เฮาสิซอยเจ้าก่อนเบื้องต้นเด้อ 100,000 กีบแล้วยายได้เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้ ฝากให้ยายอวยพรให้เพิ่นแน่
เจ้าหังเจ้ามีเจ้ากวางเจ้าฟางเด้อลาเด้อเจ้าไปหาเงินก็ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
โดยสาธุเนาะ
อยู่ดีมีแหง
หาสู้ๆกับชีวิตได้ยายเด้อ จังใดกะโดยโดยโดย
เป็นโฮมโพโฮมไห้บังลูก้บังหลานจ้าทุ
แล้วก็โอ
อยู่ดีมีแหง
โดย มาจากบ้านจากเมืองมาสำเถ่าเนาะยายเนาะ แต่ ยายด่านเนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะยายเนาะ
ไม่แหละเอ้ยน้องเขาก็ ไม่รู้เอ้ยน้องเขาบ่ชนเขาว่าคอยเป็นปอบระยะพี่ปอบคอยกินแน่บ่มีไผมาไกลบ่มีไผมาคอย มีแต่สามพ่อลูกอันนี้
โอ้ยไผมาใกล้มายังมาแย่งเลย
บ่มีไผมาเย็บมาแต่ลูกชายกกมันนั่นแหละมาอยู่ตอนนั้นลูกชายนะคันว่าเอ้ยน้องนะบ่มีไผมาเย็บมาคอยเห็นว่าคอยทุกข์คอยยากก็บ่มีไผมาลำเล่แล้วนะ มาประจัก
เนาะนี่แหละพี่น้องเพราะว่า สมาซื้อกะ ยังเรายังจ่ายเงินทันได้เบิดเนาะพี่น้องเพิ่นจะขาย 40,000 บาทหม้องเราอยู่อ้อมแคมเลยพี่น้อง แล้วบัดนี้เรามีเงินแค่20,000พ่อและแม่นี่ บ่เตียงก็เคยเห็นแต่ว่าชาวบ้านหาเรื่องหาราวใส่ว่าพ่อแม่ เป็นเปาะเป็นโพงแต่ว่าอันนี้ลูกชายกับลูกไผ่เนาะพี่น้อง สิจริงหรือสิเท็จก็ตามเราเว้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเราก็ว่ายืนยันว่าความจริงที่เราเว้ามานี่ เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นต้มตุ๋นบ่ได้หลอกลวงนะว่า เรารับสาบานเลยนะว่านี่คือความจริงนะว่าพี่น้องเอ้ย เนาะบ่เตียงก็แต่สงสารเราอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็คือเว้าแหละพี่น้องป้องไป ลูกแท้ๆจากไส้แท้ๆ ตู่ว่าแม่ตัวเองเป็นปอบพี่น้อง แล้วว่าบ่ได้เกิดจากแม่อีกนำซ้ำว่าเกิดจากโคนไม้ ตอไม้บ่ได้เกิดจากท้องแม่ คิดเบิ่งพี่น้อง ลูกชายกับลูกไผ่ เว้าว่าแม่ตัวเองเป็นปอบ แล้วก็ไล่แม่กับพ่อกับน้องชายหล้า หนีจากเรือนบ่ให้อยู่ในบ้าน น่ารู้ตนได้ โอเคเนาะก็ถึงเวลาสมมาพาควรเนาะพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดก็กล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ โอเคบ๊ายบาย